ทดสอบ .50 Desert Eagle นะครับ ด้วยแก๊ส Mighty X 14K นะครับ ผมจะทดสอบ 3 แก๊สนะครับ ซึ่งมีความเร็วลูกแต่ละแก๊สนะครับ 18K 14K แล้วก็ CO2 นะครับ ตอนนี้ทดสอบที่แก๊ส 14K ก่อนนะครับ Mighty X 14K นะครับ เปิดเครื่องครับ 10 นัดครับ ลูก M Top 0.20 กรัมครับ 390 ครับ โอเวอร์ครับ 377 373 โอเวอร์ครับ 368 369 365 โอเวอร์ครับ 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 อ่ะ โอเวอร์ทำไมอ่ะ หมดลูกแล้วยัง หมดลูกแล้วนะไม่ค้างแปลกนะ มาลองดูแก๊ส 18K ดูบ้างนะครับ ของ อุลตร้าฟอกนะครับ 371 343 366 361 359 355 353 348 349หมดรูแล้วครับ 342 อันนี้แก๊ส 18K นะครับ เดี๋ยวมาทดสอบกับแก๊ส CO2 ดูบ้างนะครับ แก๊ส CO2 นี้ก็เป็นของอุลตร้าฟอกเช่นเดียวกันนะครับ Max CO2 ตัวนี้นะครับ ได้รับความเอื้อเฟื้อมาจากคุณพิสิทธิ์นะครับ ได้ส่งมาทดสอบนะครับ ลองดูว่าความเร็วจะสักเท่าไหร่นะครับ 359 โอ้โห แรง recoil ดีเหลือเกินนะครับ 300 248 354 377 277 345 โอเวอร์ครับ 336หมดลูกนะครับ ก็ได้ทดสอบไปฮะสามอย่างนะครับ เป็นแก๊ส Green Gas 14K Mighty X แล้วก็แก๊ส 18K นะครับอุลตร้าฟอกแล้วก็ CO2 อุลตร้าฟอกนะครับ อย่างละ10ลูกเป็นลูก M Top นะครับ 0.20 กรัมนะครับ